ใส่ละซ้อนข่อย ป่นปลาก็ใส่น้ำปลาแดก น้ำปลาแดก น้ำเกลือแล้ว อันนี้ตำใส่กัน ต้มแล้วก็มาตำบักเขือ บักถั่ว เห็ดกระด้างเด้อพี่น้องเด้อ กับป่นปลา ป่นปลานิล ใส่กัน ซุปเห็ดกระด้าง พี่น้องเคยกินบ่ซุปเห็ดกระด้าง ใส่งาเด้อ อันนี้แค่ครึ่งหนึ่งเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อ แบ่งไว้ครึ่งหนึ่ง ซุปบ่หมดดอก ส่ำนี้ก็สิได้แบ่งไทบ้านกินอยู่ อันมีหมู่มาอยู่นำนี่ มาใหม่ ใหม่ก็ใหม่ 2 ปีแล้วล่ะวะ ซุปเผื่อเพิ่นนำ เอิ้นเพิ่นมาเอา ซุปเห็ดกระด้าง เพิ่นกินเป็นอยู่ดอก คนอีสานกินบ่เป็นก็ว่าแล้วเนาะ มันบ่ได้กินง่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ยพี่น้อง ซุปเห็ดกระด้าง ผู้ใดเคยกินซุปเห็ดกระด้างบ่ แซ่บๆพี่น้อง พอดีแล้ว มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน อันนี้ทอดปีกไก่ ซุปเห็ดกระด้างพี่น้อง อันนั้นแกงไตปลายังเหลือพี่น้อง เบิ่งข้าวฮ้อนๆ สวยๆอยู่พี่น้องเอ้ย ข่อยหิวข้าว ข่อยออกไปสวน ไปสวนไปเฮ็ดอันดิน ไปตัดต้นไม้ ไปเตรียมที่สิปลูกอันนั้นผักพี่น้อง ไปเตรียมดินเตรียมที่ไว้ มากินข้าวนำกันบาดเนี่ย
Machen.
Jetzt. Ganz später ich reden.
So, geht los.
มาพี่น้องมา ออกไปสวน ไปสวนมาหิวข้าวพี่น้อง อันนี้แกงไตปลา ว่าสิมานึ่งข้าวกินอันซุปบักหมี่ ซุปบักหมี่นะพี่น้อง ซุปบักอัน ซุปเห็ดกระด้าง ลืมมาข้าวอีก ลืมหยัง เพราะว่าพากันกินข้าวเจ้า เฮ็ดข้าวให้ไอ้สีดากินนำ ลืมข้าว ลืมข้าวมาข้าวพี่น้องหิว เลยมากินข้าว ข้าวสวยแทนข้าวเหนียวซะพี่น้อง ทอดปีกไก่กรอบๆ อุ๊บ อากาศมันก็ยังหนาวอยู่เนาะ ปลูกผักก็บ่ทันได้ได้ดอก ไปเตรียมที่ ไปเตรียมดินซื่อๆ ไปตัดกิ่งไม้พี่น้อง ดอกแอปเปิลน้อยกำลังออก ไปเมืองไทยกลับมาพุ้นละจั่งสิปลูกผักก็ได้ ไปหาในผักซะก่อนพี่น้อง บ่ทันมีในผัก เอาไปไว้ทางพุ้นซะก่อน กินหยังแน่ล่ะพี่น้อง ไอ้สีดากินนำบ่เป็นแนวพี่น้อง เดี๋ยวกินแล้วยังสิไปเฮ็ดสปาเกตตี้ให้ลาว ไก่ลาวก็กินแต่เนื้อๆมันพี่น้อง เขาเจ้าบ่กินหนัง บ่กินอันนี้ บ่กินอันกระดูกจั่งซี้ ข้อยก็เลยว่าข้อยกินก่อน ข้อยหิว ให้ลาวกินเบียร์ถ่าพี่น้อง เปิดอันนี้ไว้พร้อมพี่น้อง เปิดอันเครื่องฟอกอากาศ เพราะว่าทอดไก่ ทอดไก่ในครัวกะมันเสียงแฮงโพด เปิดอยู่ในครัวกะแฮง แล้วปิดในครัวมาเปิดเนี่ย นี่ปิดไว้ก่อน ดูดฟอกอากาศ เครื่องฟอกอากาศ จักสิกินหยังแหน่พี่น้อง หน้าฮ้อนออกไปเฮ็ดสวนนี่ก็อย่าไปกินข้าวอยู่สวนพี่น้อง หน้าหนาว มันหนาวโพด มันเย็นอยู่สวนมันบ่มีไฮซุงเนาะ มันหนาวมันเย็น ออกไปเฮ็ดเวียกกลับเข้ามากินข้าวในเฮือน ข้าวแล้วก็ออกไปอีก มันสิยาวโพดพี่น้อง ไว้แค่นี้เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้า